ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเด็กๆนะครับผม เด็กๆที่ เรานำเข้ามาจาก พี่เปิ้ลเพชรนำโชคนะครับ สวยสมบูรณ์ทุกตัวเลยนะครับ ไก่สี่ตัวนะครับผม ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียสามตัวนะครับผม ชุดนี้ก็ถ้าใช้ได้ก็โตมาก็ ใช้ผสมผสมได้เลยนะครับ เป็นชุดตั้งเหล่าโดยตรงเลยนะครับ ชุดนี้ครับสี่ตัวนะครับผม ตัวเทานี้ผมตั้งชื่อว่าเจ้าเทานำโชคนะครับ ตัวสีเทาตัวผู้นะครับ ตัวผู้เป็นเจ้าเทานำโชคนะครับ พ่อเป็นอินทรีแดงนะครับ อินทรีแดง เจ้าเทานำโชค ตัวใหญ่ตัวใหญ่สองตัวนั่นจะเป็นพ่อหลังเขานะครับโน่นี่สองตัวนี้จะเป็น พ่อหลังเขาค่าตัวหนึ่งล้านบาท แล้วก็จะมี พ่อเจ้าอินทรีแดงค่าตัวห้าแสนตัวนี้นะครับ แล้วก็พ่อมายาลาบตัวเล็กนี่ครับตัวเล็กกว่าเพื่อนมายาลาบค่าตัวสามแสนนะครับ เป็นก๋อยง่อนชุดพิเศษนะครับผมชุดนี้ครับผมชุดตั้งเหล่านะครับผม พี่เปิ้ลเพชรนำโชคคัดให้พิเศษเลยนะครับ นี่ก็รีวิวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะครับว่า ทางซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยก็มีทั้งพม่า พม่าสายเลือดดีแล้วก็ ป่าก๋อยง่อนนะครับผมก๋อยง่อนสายเลือดดีที่เรานำเข้ามาพัฒนานะครับ มาเติมเต็มกับเจ้าสายักษ์อีก ชุดหนึ่งนะครับผม สายักษ์ก็โตแล้วแต่ถ้าชุดนี้โตขึ้นมาก็พร้อมไข่ก็น่าจะได้ผสมกับสายักษ์ก่อนนะครับผม แต่ก็เห็นเขาเตะกันก็ ถือว่าประทับใจนะครับ ไก่ตีตัวตีหลังก็ มันก็อยู่ที่พันธุกรรมของเขานะครับผม ก็เป็น เตะก็เป็นไก่ประกบกัดตีหลังเลยครับผม ไอตัวเทานำโชค ตัวผู้นะครับตัวผู้ จะเป็นไก่ที่มีแววมากๆเลยนะครับดื้อมากเลยนะครับเขาจะไม่กลัวแล้วก็ ไก่ รุ่นรุ่นเดียวกันตัวใหญ่กว่าเขาเตะเลยครับ จิกเตะเลย เตะ เตะก็สู้เขาไม่ได้สักตัวนะครับเตะแป๊บเดียววิ่งเลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทางซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยจะมีสายพันธุ์ไหนมาแนะนำรีวิวให้เพื่อนๆชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ